อ่ะน้ำเหนือกินเลยลูกอ่ะกินไหนเลือกเอาลูกอ่ะ กินเลยแบ่งกันกินลูก หิวแม่หิวข้าวมากเลยจะเป็นลมแล้วเนี่ย หิว
แม่แม่เป็นอะไรคะ แม่แม่เป็นอะไรคะ
ร้อนเหนื่อย ดีไซน์น้ำเหนือกินขนมกับแม่ไหมลูก แม่กลับมาแล้ว อ่ะลุยลูกแม่ซื้อลูกชิ้นไส้กรอกมากินเลยลูกอ่ะน้ำอยู่นี่นะคะ
ว้า ว ค่ะ
ร้อนมากเลยไปทำงานมาเหนื่อยก็เหนื่อยอันนี้ลูกไส้กรอกแบ่งกันกินลูกกินเลยลูก
เหนื่อย
แม่หิวมากหิวข้าวมากเลย ร้อนร้อนวันนี้แดดแรงมากเลย น้ำเหนือกินเลยลูกกินอันไหนอ่ะเลือกเอาลูก
ร้อน
ร้อนเนาะแม่ก็ร้อน นี่ขนมอะไรอ่ะ
No
อ่ะน้ำเหนือกินเลยลูกอ่ะกินไหนเลือกเอาลูกอ่ะ กินเลยแบ่งกันกินลูก หิวแม่หิวข้าวมากเลยจะเป็นลมแล้วเนี่ย หิว
แม่แม่เป็นอะไรคะ แม่แม่เป็นอะไรคะ
เฮ้ยดีไซน์ขนมติดคอแม่แน่เลย
เฮ้ยทำยังไงดีอ่ะพี่เราจะช่วยแม่ยังไงดี
เออ นั่นสิดีไซน์เราจะทำยังไงดี ลองทุบหลังดีไหม
โอเค แม่หายไหมคะแม่แม่หายไหมคะ แม่ พี่น้ำเหนือแม่ยังไม่หายเลยทำยังไงดี
ลองให้แม่กินน้ำไหมดีไซน์
เออจริงด้วยแม่กินน้ำก่อนค่ะแม่
เฮ้ยใครยังชั่ว
แม่หายหรือยังคะ
ดีขึ้นเยอะแล้วลูกดีนะเนี่ยที่หนูเอาน้ำมาให้แม่กินทันอะไม่งั้นอะเมื่อกี้หายใจไม่ออกแล้วอะ โอ้ เนี่ยจำไว้เลยนะลูกดูแม่เป็นตัวอย่างนะเวลาที่เราหิวจัดๆอะอย่ากินคำใหญ่นะโดยเฉพาะพวกขนมปังอะมันแห้งกินแล้วมันติดคออุ้ยเกือบตายแล้วเมื่อกี้ ต้องกินทีละนิดกินคำเล็กๆห้ามมูมาเหมือนแม่นะลูก อันนี้ก็เหมือนกันต้องกินคำเล็กๆนะอย่ากินคำใหญ่นะ
เมื่อกี้ผมกะจะทักแม่แล้ว ผมเห็นแม่กินคำใหญ่มากเลย
ใช่ใช่ก็แม่ไปทำงานมาแม่หิวไปหน่อยแม่ก็เลยกินคำใหญ่น้ำเหนือก็ดีไซน์อย่าเอาอย่างแม่นะลูกรู้ไหม
ค่ะ
ต้องกินคำเล็กๆแล้วก็ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืนโอเคไหมคะ โอเคไป เดี๋ยวหนูกินกันนะค่อยๆกินเดี๋ยวแม่ก็จะกินคำเล็กๆดีนะเนี่ยที่ไม่เป็นอะไรมาก อันนี้นะคะทุกคนสำหรับคลิปที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่ก็เป็นเพียงการแสดงเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนก็ จัดทำขึ้นเพื่อเตือนภัยอันตรายเนาะเวลาที่เราหิวนะ แบบเราก็จะแบบลืมตัวกินคำใหญ่กินเร็วนะ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ติดคอเราได้นะเพราะอย่างที่เขามีข่าวนะทุกคนก็คือแบบขนมปังติดคอจนเสียชีวิตเนาะต้องระวังกันด้วยนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนอย่าลืม
กดไลค์กด
กดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้
กด subscribe ด้วยนะคะ
ใครด้วย
ด้วย บ๊ายบาย